สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Teacher Nin นะคะ วันนี้ก็มานั่งรถน้องมะนาว หลังจากที่ไม่ได้นั่งมานานมาก ตั้งแต่เซบอย
เป็นปี เป็นปีแล้วมั้ง
ตั้งแต่เซบอยไปสวีเดนก็ไม่ได้นั่งอีกเลย หรือเปล่าวะ ใช่
ก่อนนี้
เออ เพราะว่าไม่ค่อยได้มีเวลามา
ตั้งแต่ครูไปสอนก็ไม่มีเวลา
หลังๆก็เริ่มคิด <laughs> เริ่มแบบ ถ้าร้อนก็ไม่ลงจากรถนะ
<laughs>
ก็จะอยู่แต่ในรถนะคะ อุ๊ย ผู้ชายเต็มรถเลยอะ คันนู้นอะ ซีดีพอใช้รถมา อันนี้วิ่งกี่คัน
วิ่งทั้งหมดรถมัน มันตายไปเยอะครับปกติมันวิ่งสิบห้าคัน
อืม ทำไมถึงตายล่ะ
ล็อกกี้ตายไปสี่ห้าคันครับ
อืม
ไอ้คันจวดไอ้คันใหญ่จวดนั้นก็
เออ เห็นเขาจอด
ตายหกเจ็ดวันแล้วซ่อมยังไม่เสร็จ
อืม
มันมีสีอะไรบ้างครูสีชมพูมีไหม
หืม
สีชมพู
อะไรสีชมพู
น้ำหอมอะครับ
สีชมพู
มีมีพูอะสีชมพู
สีชมพูเหลือแค่สี่ แล้วก็สีเทาสี่ สีชมพูเห็นน้องนนท์บอกว่าใครจะเอาอ่ะ
ผมนี่แหละ ผมบอกว่าให้เอามาให้หน่อย
อืม นั่นแหละ
ผมว่าจะเอามาใส่สองขวด
อืม
ให้มันหอมๆหน่อย
อันนี้ก็หอมดิ
ไหน
เมื่อกี้เปิดรถขึ้นมามันก็มีกลิ่น
กลิ่นนี้กับกับแว็กนี่หรือเปล่า
อ๋อ
แว็กผมผสมผสมไว้นั่นผสมน้ำยาเขาเรียกน้ำยาปรับผ้านุ่ม
อ๋อ ทำไมอ่ะ ทำไมต้องผสมน้ำยาปรับผ้านุ่ม
มันให้มันหอมๆ
อืม เขาเอาไว้ฉีดผ้าม่านน้ำยาปรับผ้านุ่มอ่ะ
ไม่รู้แล้วผมเอามาฉีดแต่มันก็หอมจริงอ่ะ
มันจะหอมนาน ฉีดพวกผ้าม่าน เวลาเหมือนอยู่ในบ้านอย่างเงี้ย ค่อยเอาน้ำยาปรับผ้านุ่มฉีด ถ้าเราไม่ไม่ค่อยได้ซักอ่ะ เราก็ฉีดเอา
ถ้าถ้าพี่ตินนี่มีงานผมวิ่งอยู่เมืองแล้วผมไม่ไปที่อื่นหรอก
อืม
ไอ้หกก็โทรตามยันไม่รู้โทรตามตลอดเลย
เดี๋ยวก็มีแหละ อันนี้เขากำลังจวดอยู่กับน้องพรอยู่
โอ้ย
เอาให้ได้พันไร่
ได้อยู่มั้งครับ น่าจะได้อยู่มั้งยังไม่ได้ก็ต้องได้แล้วห้าหกร้อยเจ็ดร้อย
อืม
รถรถรถมันสมบูรณ์กว่าปีที่แล้วปีที่แล้วก็ยังได้ตั้งสี่ร้อยครับ
อืม อันนี้เราจะถึงบ่อแล้วนะคะ วันนี้เขา อ๋อเขาเอาฟางมารวมกันเฉยๆไม่ใช่รถนวดข้าวใช่ไหม
น่าจะเป็นรถ น่าจะเป็นรถอันนี้ครับ
นวดใช่ไหม
ไม่ไม่รถเกี่ยวอะแต่เขาจอดอยู่ที่เดียวที่เดียวอะ
รถเกี่ยว
หรือเปล่า
อืม
ใช่แหละรถเกี่ยวอะไรนี่เพราะว่ามันมันไม่มีไอ้เขาเรียกอะไรนะ เหมือนในข้าวรีบอะ
เออ
รถเกี่ยวจริงครับนี่
ไม่เขาเอามากองกันอะไว้มั้งเขาน่าจะเก็บมากอง
ก็นั่นแหละ ไม่ไม่ ตอนที่ผมมาวิ่งตอนนั้นเห็นกองข้าวอยู่แต่ว่าเห็นรถเหมือนรถเกี่ยวเนี่ย
อืมอ๋อโยนใส่รถเกี่ยว อันนี้รถ ขุดสองคันนะคะ มารอบที่แล้วขุดคันเดียว โอ้ เอ้า คุณพี่เสื้อลายลายหายไปไหนอ่ะ
นี่คือรถอยู่รถรถเสียตามั้ง
อ๋อ เฮ้ย
น่าจะอยู่รถเสียตา
คันนี้เหรอ นี่เขาขุดนาหรือขุดบ่อ เอา
ลอกนาครับ
อุ้ยนาอะไรลึกแท้
ก็มันสูงไงก็จะลอกให้เท่ากันไง
อ๋อ
เมื่อก่อนมันมันสูงไงตรงนี้ เขาเขาจะลอกเขาซื้อหมดไปถึงนู่นถึงสุดอยู่คานู่น
อืม โอ้
โอ้
รู้ ตึบ
แรงแรง
ใส่ดินหรือใส่หินเนี่ย
ดิน อยู่บ่อนู้นน่ะอู้มีตะกอนใหญ่ๆแบบมันเป็นดินดานแบบเป็นหินอ่ะ
อืม เห็นแล้วเดินมาเมื่อกี้มีแต่ก้อนใหญ่
เออ ทรมานจัง
ๆโอ้ฮิตาชิ
เขาซื้อมาสี่แสนหกเลย คันเนี้ย สองร้อยเนี่ย
อืม ถูกหรือแพงถูก
ถูกแล้วเนาะ <laughs> ทำอะไรเหมือนได้รถรถฟรีเลย สี่แสนหกหมื่น
แต่มันเก่าแล้วเด
เก่าอยู่พูดถึงราคามันต้องอยู่นู่นครับหลักประมาณหก
อืม
เจ็ด ที่เมืองก็เต็มแล้วเขาไม่เอาแล้ว
อะไร
งานที่เมืองอ่ะเอาข้าวข้าวแค่นั้นแหละ
เมืองไหน
ที่ผมไปพานไปวิ่งกัน
อ๋อ
พอแล้วแล้วทีนี้ก็เขาว่าจะไปลงแปลง สิบหกไร่มั้งที่เมือง
อืมอันนั้นวิ่งได้เท่าไหร่
วิ่งได้วัน
วันนั้นไปวิ่งได้กี่วัน
วิ่งสี่วันมั้ง
ได้ทั้งหมดได้กี่เที่ยว
ไม่รู้ไม่ได้รวมเลยมันได้วันละสิบสองเองเต็มที่แล้ว
อืมอ๋อ
น้ำมันวันละพันห้า
วิ่งไกลใช่ไหม
ไปกลับสามสิบสามโลอ่ะ
อู้
วิ่งแบบไม่ได้ขี้ไม่ได้เยี่ยวเลย
เหมือนขับรถจากบ้านบ้านหนูไปเมืองเลย
คิดดู
สามสิบกว่าโล
สิบเที่ยวมันก็สามร้อยสามสิบแล้วเนาะ
อืม
แล้วอีกสามเที่ยวล่ะเท่ากับวิ่งวันละสี่ร้อยโลอ่ะ คงไม่ได้เต้นหน้ารถคันนี้นานแล้ว
<laughs> ไม่ได้เล่น TikTok เลย โอ้แดดอื้อหือ นี่คือเหตุผลทำไมเราถึงไม่ลงจากรถนะครับ พอลงจากรถเองปุ๊บขึ้นคันนี้ปั๊บ แดดร้อนมากแม่ทุกคนดูนะคะ ไอ้ตรงนี้เขาจะลอกไหมนี่
ลอกไปนู่นแหละจนนู่นแหละจนสุดป่ายูคานั่นแหละ
อ๋อเขาตัดไม้ออกใช่ไหม
นั่นแหละ เราก็ลอกตามไม้มันเนี่ยลอก
อืม
ทางก็ทางก็ปล่อยไว้
เจ้าของที่รวยเถอะวะ
นู่นน่ะแกลอกวางแต่นู่นน่ะแกขายดินไม่ใช่น้อยๆนะนู่นแต่ต้นไม้นู่นน่ะมานี่ไปนู่น
เออ เออ อันนี้เราจะกลับไปที่เทคืนนะคะใส่ดินเสร็จแล้ว <laughs> กระจกเขา อู้ย
นี่จอดกินข้าวบ้างก็ได้นะ
อันนี้กินข้าวยังนี่
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วครับ กินก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่เที่ยง
แต่แถวนี้มันหากินง่ายอยู่เลยเนาะ
ครับ
มันอยู่ใกล้
เราก็หาร้านกินเลย
อืม
วันนั้นไปกินข้าวอยู่ตรงปากทางอิกระอุชรัตไก่นนท์อ้อกับข้าวยังแพง คนละแปดสิบบาทข้าวกะเพราอ่ะกะเพราไข่ดาวแปดสิบบาทโอ้
อืม อืม โอ้ส้มตำตรงข้าง ข้างกรุงไทยน่ะอร่อยมาก
ตรงไทยนู่นนะครับ
เอ้ยกรุงเทพ
มันไกล
อู้แต่มันเผื่ออยากกินส้มตำอะไรอย่างงี้ไง
นั่นแหละพูดถึง
อยากกินแซ่บๆอร่อยมาก
กินแต่ก๋วยเตี๋ยวพอแต่รองท้องพอแต่
แล้วก็ราดหน้าก็ข้างกรุงเทพธนาคารกรุงเทพนั่นแหละอร่อย
อ๋อ
อืม
ถ้าไปกินไกลกลัวมันไม่ได้เที่ยว เดี๋ยวมันจะเหลือน้อย
อืม
แต่ก็ไม่แต่ก็เหลือก็ไม่ต่ำกว่า บางวันก็สองสองพัน
เผื่อบางวันแบบเออพักเที่ยงขอไปกินอะไรดีๆหน่อยอะไรเงี้ย
สมัยไม่เคยได้ไปอ่ะวิ่งอยู่เมืองขนาดวิ่งอยู่เมือง ถามนนท์กินข้าวไหม กินพี่เราจอดกินไหมไม่ต้องจอดเดี๋ยวพี่สั่งข้าวแล้วเที่ยวหลังค่อยเมา
อืม
ผมก็จอดเอาก็เอาไปให้อยู่ที่บอกก็กินข้าวในรถเลย ขนาดขนาดกินข้าวในรถไม่ได้หยุดยังพากันได้คนละ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามีฟู้ดแพนด้านะสั่งมาส่งถึงบอเลย
ใช่อยู่ตอนนั้นไอ้ตอนจอดอยู่ปั๊มไอ้นนท์มันสั่งเลยแต่แต่มันก็คิด
คิดค่าส่ง
คิดจะส่ง
แต่ถ้าเราแบบรวมๆกันสั่งหลายคนเนี่ยก็คุ้ม
มันก็คุ้ม
อืม เพราะว่าในโรงเรียนนี่ก็พากันสั่งแต่จะสั่งแต่ร้านที่เขาส่งฟรี
แก๊ปส่งสั่งแก๊ปเขาเรียกแก๊ปเหรอ
เออมันจะมีเขาเป็นเดลิเวอรี่แบบเสียตังค่าส่งก็มีกับร้านเขามีเดลิเวอรี่ของเขาเองก็คือไม่ต้องเสียค่าส่ง ก็สบายไป
ถ้ามันถ้า
สั่งน้ำสั่งอะไรมากินเงี้ย
ถ้ามันคนเยอะๆมันก็
มันหารกันมันก็ตกคนละไม่กี่บาทไง
เขาก็ หารกัน
เออ
ปีนี้ไปประเทศนอก เขาเอาคนน้อยด้วยปีนี้
เฮ้ยเขาจะให้ออกไหม
อำเภอบ้านกรวดให้ให้แค่สามคันอ่ะผมก็เลยว่าปีนี้ผมไม่ไปแล้วผมก็เลยว่า
อืม
ให้แค่สามคันรถสามคันรถก็คันละเจ็ดคน ก็ยี่ยี่ได้ไปแค่ยี่สิบเอ็ดคน
อืม อืม
ก็เลยไม่ไปแล้วก็เลยโทรบอกแกว่าผมไม่ไม่ไป
มันจะออกได้เหรอ
ออกได้ครับ
อืมอืมผู้สาวผู้สาว
ก็ ลืมลืม ไม่ออกมาผมลืมจริงเลย
สัญญาว่า ผู้เดียว กะเอะกะเอะแปลว่าอะไร
แกแกก็ไม่รู้อะชื่อเฟซแกชื่อเฟซตะเล็ก อะไรหรอก
มันเป็นภาษาเขมรแต่ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร
นั่นแหละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแกแก
เสียงไอหรือเปล่าแอะแอะอย่างเงี้ย
ขนาดขนาดครูเป็นคำ เป็นลูกเขมรครูยังไม่รู้แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ย
เอาเผื่อมันเผื่อเสียบอยรู้เนาะ
แกแก เหมือนอะไรกะอะกะอะอย่างงี้บ่
อย่างเงี้ย
ไอบ่
แอะแอะ ไม่น่าจะใช่
จะแส กระบะแล้ว เสียแล้ว โอ้
ที่เทอยู่ตรงนู้นนะคะ โอเคค่ะ ถึงจะถึงที่เทแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ